มันหางมันบางๆไหม
มันมันชอดได้บ่วะคือหางหัก
หางขาดออกอย่างนี้นี่เดียว
ว่าขางไงหางกบเข้าไปนะ หางมันง่ำด้วยวะนี่บางเย่ลังลังงดอ่ะ
เออ
หางมันง่ำ
จะไปเล่าออกหลายเด้อมันพอดีแล้วเด้
เอาไปมั่งออกอีกตัว
หางมันง่ำ มาอีกเหรอ
คันเอาอันเก่าในห้างสิบขาดตั้งแต่คืนจากห้าน
ยี่ใบจะขึ้นเดียวเพราะมันมันหักกันมาสิ
เอาไปเร่งไม้ไปนี่เฮ็ดพอดีนะบานนี่ ไปแก้มัดไม้
ผู้ใดเลี้ยงให้
ก็ถ้าปีกับอัน ผู้ช่วยปีกับ ตำรวจนี่
ของเพิ่นผ่านอยู่บ่พ่อใหญ่โล
บ่ไปตัว ไปบ้างเดียวนี่ละ ไปก็ไปน้ำมาแสบดอกพวกนี้ก็ได้แต่ว่าเว้าเอียง
เว้าตัวแต่เขาก็เว้าแต่เมียเจ้าของก็ยังเว้าเนาะ
จะเว้ายากนะ
แม่นุ่ยวางได้ก็แม่นุ่ย <laughs> เอ้อเขาสิปาก็ย้อนนี่ติ
ปลาย้อนลงไฟนี่ละ
ปาย้อนลงไฟ
ตีแม่นบังไฟนะบ่า
ฮะ ปาได้บ่
ตีบังไฟนะบ่า
โอ้ยเจ้าก็เว้าหาเว้าหาว่าไปทั่วไปเทียบเนาะ บ่อายลูกอายหลานเนาะ
เนี่ยสิเอา เว้า ที่ปิดอังบังให้หยังเว้าไปเจิดเว้าไปเจิดไปเจอเลยเลย
มันสิเข้าได้ติมันมีหูเดียวนึงอ่ะ หูน้อยๆ
มันก็พอดีได้เลย
เอาอีกแล้วโอ้ยพ่อใหญ่นี่ก็ได้เนาะ
ลองมึงบ่ซั่น
ลองเอา ลองมือกับบั้งไฟน่ะ
เออ
โอ้ย เจ้าก็บอกก็ได้เนาะ ก็ย้อนแม่ยายนุ่ยสิปาล่ะแหม มันก็เป็นแต่เขาปาตัวไป ยามใดก็มันหน้าแห้งกลับคืนมาเนาะ
สิไปก็เว้าสิมาก็เว้าแหม
เพราะ
เว้าให้เฮาแหม
เดี๋ยวนี้บ่
อืม มันสิได้อยู่บ่หาหยัง บ่สามัคคีกัน
โอ้
ไปกระจมมากระจม
หมายถึงว่า ก่อนเจ้าสิออกบ้านนี่เราสิจมก่อนเลยแม่นบ่
เออ เงินนั่น
เราบ่อยากให้ไปบ่เหรอ หรือเราย้านว่าเจ้าย้านเจ้าเสียเงิน หมายถึงว่าไปจุด
บ่ได้จักเที่ยนี่แหล้ว
บัดนี้เขาว่าบ่ได้จักเที่ยเจ้าไปเฮ็ดหยังบัด
เอ้า
ในใจมันมักคือว่าหั่นติ
ผู้ใหญ่บ้านไปให้ยังถามอยู่ของมึง
เอ้าโอ้ยอย่าย้อนเถอะเว้ยเนาะพอย
มันมักมันมักมัน ในรุ่นนี่ล่ะ
โอ้
โอ้ย
เอาคำว่ารุ่นบ่รุ่นเจ้าก็เข้าใจบ่ความคิดเล่านั่นน่ะเราบ่อยากให้เจ้าไป ไปดูไปเสียเงินเอ้า
ฉันแก้ข่าวเด้อ
นั่น
มาโทษว่า ฉันบ่สามัคคีบ่แม่นมื้อฉันอวยพรนั้นหมานมาเด้อพ่อให้โชคให้หมาน
โอ้
ก็ตายเม่งแก่งกลับมาคือเก่าเป็นนำเจ้าของอย่ามาโทษคนอื่น
นั่นเห็นไปนี่
เออ
เราเว้าชัดเจนแล้วเด้ออีพ่อเอ้ยเจ้า
อันสิมาเข้าข้างเจ้าของก็คู่ว่าเฮาเป็นนำเฮาเว้ามันบ่แม่น
นี่
หาลางมื้อเฮาก็เอาพ่อมันหมานโชคๆมันหมานเด้อหาเงินหาทองก้ลับมาบ้านเด้อพ่อ
โอ นั่น
ก็ตายเม่งแก่งกลับมาคือเก่าเว้ย
มันก็แม่นความยายนุ้ยแล้วเราก็อวยพรเจ้าตลอดเนาะ
เป็นนำบั้งไฟเป็นนำคนเป็นนำเจ้าของสิมาโทษผู้อื่นมันบ่ใช่เลย
โอ
สิเอาแต่ความดีเข้าเจ้าของมันบ่แม่น
้ นี่แหล้วเอาไปมาสิมาโทษเมีย
เออ เออบั้งไฟบ่ผ่านมาโทษเมียว่าเมียจม
โทษที่ทอดกล้อง
เป็นไทบ้านเพิ่นสิจมบ่ไปมื้อใดก็หน้าแห้งหน้าเหี่ยวมากความสุขอยู่บ่
โอ้
ถ้าว่าว่าความสุข
มันบ่สุขแล้วมันสิเป็นเป็นทุกข์แล้วนี่
แม่นถ้าความสุขต้องหัวต้องยิ้มกลับมาบ้าน
โอ
ต้องร่าเริง้แม่นบ่อันนี้มานอนมือกายหน้าผากหายใจพอขะเงียบขะเงียบนี่ เคยว่าซะเถอะนี่บอกความสุข
สิตายแล้วว่าตายแล้ว
<laughs> นี่จากปากยายนุ้ยโดยตรงแล้วเจ้าบัดนี้ ปานนั้นเจ้ายังว่าบ่มีกำลังใจยังว่าเมียบ่ โอ้ เว้าอยู่นี่แสดงว่าเป็นนำเจ้าของนี่ละ
มันเป็นแม่ไหมนางบุ
เป็นนำเจ้าของผลิตนี่ละนำเจ้าของเฮ็ดนี่ละ
มันมันขึ้นกี่ไรเด้พยาบาล มันค่อยหกเกตวันอยู่ ขึ้นก็ดีบัด
คำว่าขึ้นมันขึ้นอยู่จังว่าช่วงแรกน่ะเจ้าบ่เข้าใจคำว่าขึ้นดีบ่ดี
ขึ้นดีกว่าหมู่บัด แล้วมันเป็นอย่างยังไปแพ้หางแพ้หึงอย่างนี้
เอานี่ คำว่าขึ้นดีนี่มันต้องสรุปจนบาดว่างหางลงมาจนฮอดจากจากขึ้นวินาทีแรกจนฮอดลงมาจนฮอดพื้นดินพุทธบั้งไฟเขาจังสรุปได้อันนี้ขึ้นไปจอดหักหางเจ้าของขึ้นไปจอดย่อยลงมาเจ้าก็สิไปสรุปจังไดเนาะ เจ้าก็ต้องฟังกูรูต้องฟังผู้ ผลิตต้องฟังผู้เฮ็ดตัวเนาะ โอ้ยจักเสียวางได้แล้ว นี่ยายนุ้ยเราจนยังแทรกเขามาบอกเลยว่า <laughs> สิตีแต่เมียว่าเด้
คนบ่เข้าใจว่าเป็นนำยายนุ้ยอัน
โอ้
จมให้เราเราเลยบ่
ทวีนั่นน่ะถามแข่งอ่ะนะ
มันมันบ่ได้เกี่ยวกับผู้อื่นเขาเว้าดอก
เจ้าได้มาถามแข่งยายแหลมเถอะเนี่ยทวีนั่นน่ะตำรวจวีน่ะ
เอาเขาก็ถามตัวเจ้าเฮ็ดบ่ขึ้นเขาก็อยากเขาก็ฮู้ว่าเจ้าเฮ็ดบ่ขึ้น จากฝั่งเดียวกันก็กลายเป็นฝั่งตรงข้ามแล้วเนาะ
เงินบ่แม่นพี่แม่นน้องเด้
แม่น แม่นสิเฮ็ดคลิป
คนโง่
เฮ็ดหยังกันก็สร้างหมู่เจ้าลองมือลองหยังก็สร้าง
คนโง่ย่อมเป็นกันยังคนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาด
เอ้ยถูกต้องแล้วยายนุ้ย โอ้ แสดงว่าไปนำกันดีๆก็กลายเป็นฝั่งตรงข้ามตัวนี่
ไม่ทางไหนเขาสิได้เงินเขาเห็นแล้วเขาอ่านสอดเขาแห้ง
โอ้ เอาแต่เก่าก็ว่าไปนำกันดีๆผมก็บ่ได้ไปนำเนาะ ภายในสองเดือนมานี่หมู่เจ้าก็ไปนำกันเนาะ ก็ว่าแม่นไปนำกันไปไล่เอ่อเฮ็ดนำกัน โดยการลงทุนการนั้นนำกันนะ เอาว่า ไปนำกันแต่ว่าเป็นคนละฝั่งติบัด
อ่านสอดเขาแล้วเงินบ่แม่นพี่แม่นน้องเ
ได้ทุกแบบ
อืม เอาเจ้าก็วิเคราะห์ให้ดี
เพอเพอไปน้ำกันหาฉันไปนะฉัน
อ่า
ฉันไปบอกให้คนสวยให้อยู่ทาง
<laughs> ขนาดแม่ยายนุ้ยเจ้าเบิ่ง <laughs> ป๊าด ขนาดเมียยังสิอยู่ฝั่งตรงข้ามเจ้าคิดเบิ่งเอา เจ้าคิดว่าเจ้าต้องวิเคราะห์พิจารณาเจ้าของให้ดี
โอ้ยสร้างบ่ได้เอามาไว้เลยบ่
นั่น เห็นไป
เป็นอาทิตย์เดียว
อันมาแล้วเห็นไปหนุ่มโจมาแล้วเห็นบ่
เออ
เกี่ยวมิวสิกเฮียงห้อยเกี่ยวเฮียง
มาแล้วมาตรวจงานแล้วบ่แม่นมารับออเดอร์ติ
อืมที่ยุคคนอยู่อันนี้ อยู่อีสานเฮานี่
แสดงว่ามารับออเดอร์เห็นบ่นี่ ฮะ
สวัสดีครับ
<laughs> หนุ่มโจมาพอดี
บัดเด
สวัสดีครับ
เห็นบ่น่ะ
บัดเด
เออ
บัดเดครับ
นี่แล้วมาตรวจงานเบิ่งผลงานเพิ่นนี่ ก็เลยมาเบิ่งโฉมบั้งไฟเพิ่นแล้วก็
แบบนี้คือเป็นอุปูดิดปิด
คือยังของเจ้าของนี่แหมเบิ่งเอาโลด หัวบั้งไฟ
คือเป็นตุปูติปิยังสั่น
สมพันธ์น่ะล่ะ
นั่น
ฮะ
สมพันธ์น่ะ
โอ้ยสมหาร้อยโอ้ย
โอ้ยบอกกี่กาก
นั่น
ห้าร้อยได้ค่ามือเด้อ
โอ้ยบอกไฟเนี่ยบอกไฟเอาหูอยู่เนี่ยนะตอนนี้สิมา
นั่น
โอ้
ป
โอ้ย
ย
าด
นั่น เบิ่งโลดไปเอาหลอดเลย นั่นแล้วเฮ็ดบ่สมให้เขาเขาก็วางซั่นแล้ว เสี่ยวตั้งราคาเป็นพันมันสิสมเขา คันเฮ็ดให้เขาเห็นผลงานเขาก็สิให้พู้นแหล้วพันห้าคือจั่งบั้งไฟสร้างใหญ่พู้นแหล้วเนาะ พันห้าพันเจ็ดพันแปดพู้นแหล้ว
เดี๋ยวที่กระดาษเขาก่อน
โอ้ จั่งซั้นบ่
นี่เป็นแบบไหน
ต้องหมายถึงว่าต้องแต่ง บอดี้แต่งโฉมให้ดีกว่านั้นบ่พอ
ปฏิว่าใช้หลายบางไฟบางอันปฏิว่าได้หรอ้
โอ <laughs> มันเกี่ยวกันอยู่บ่ ฮะ
เอามาได้เอเนาะ
เขา มันเกี่ยวกันอยู่บ่ เขาเกี่ยวกับการขึ้นการลงแม่นบ่ โอ้ยเสียเอกเอ้ย คันแม่นออเดอร์ออเดอร์บั้งไฟบั้งนี้เป็นของเจ้าเจ้าเบิ่งเอาเด้อ จักสิขึ้นจักสิยังแล้วบัดนี้
สิได้งดกุ้งใส่บัวบาน
เอาอันที่เอามาให้เด้ บ่มีบ่
งดกุ้งกระเบิดโอ้ย
เอาบ่ซั่น
เอา
ห้าสิบบาท <laughs> หางก็ขายสองซื้อสองร้อยห้าสิบมาขายสองร้อย แต่ว่าเราบ่ซื้อ แต่ว่าบัดนี้หนวดกุ้งก็ซื้อมา ซื้อมาบ่แพงดอกพ่อผมซื้อมาอันละยี่สิบบาท แต่ว่าเขาเราแต่งมาให้แล้วก็สิเอาห้าสิบบาทเอาบ่ล่ะ
เอา
เอาอย่างเดียว
เอามาเอามา
แต่ยามอีหลีบ่เอาซ้ำ
เอา
ฮะ
บ่มีไปบ่เอาเสียไปไหน
ก็สิได้ขี่รถลงทุนค่าน้ำมันไปเอาอยู่บ้านพู้นแหล้วบ้านริมบึงพู้นแหล้ว บ่อึดแล้วอยู่หั่น เตรียมไว้ถ้าเฮ็ด ให้ลูกค้าปีหน้า หลายอยู่ โอ้ มาสวยออกคักออกแน่แท้ โอ้ย มันก็สิเป็นคือจังแม่ยายนุ้ยว่าล่ะวะเบิ่งแล้วเบิ่งแต่ขั้นตอนในการทำแนวมักเนาะเฮ็ดสไตล์เจ้าของ
พอได้เรียนแบบว่าเจ้าเนี่ยโอ้ย
บ่ได้เรียนแบบไผขึ้นบ่ขึ้นก็สร้างมันว่าติ หึขอให้ได้เฮ็ดติ
โอ้ย
<laughs> โอ้ย บ่อยากพากเลย มาเด้อยายนุ้ยเด้อใกล้แล้วใกล้แล้ว สิพาสิไปยั่งบั้งไฟแม่ยายแหลมนี่ ขนาดเมียออกตัวเลย จมความนั้นความนี้ว่าเมียจมให้บั้งไฟเลยบ่ผ่าน คันว่าไปจุดบั้งไฟแล่นกายงานศพก็บ่ได้ คันว่า ผิด เป็นลางบ่ดี โอ้จักสิว่าจั่งใดเนาะผู้ถือก็ได้ ผมว่าเจ้าต้องปรับใหม่ ปรับใหม่ให้เบิดเลยระบบ บั้งไฟจั่งสิขึ้น มันบ่ยากเด้
โอ้ยโลก็ว่าโลแล้วเว้ย หลายหลายบาง
<laughs> โลก็ว่าโลโลเอา เอาจังว่ากัน นะครับหลายๆบรรยากาศก็ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม บั้งไฟยายแหลมครับ จวดครับพี่น้อง